User joined your channel.
มึงมึงสังเกตอะไรกันปะ
หืม
ไอ้ที่มึงสังเกตว่าว่ามีกิวหนึ่งหายไปอ่ะ
คิดแมทไง
แมท
โอ้
ไม่แปลกหรอกครับเขาก็ ชินแล้วแหละกอล์ฟต้องชินแล้ว
มันเป็นเรื่องธรรมดาครับ
ไปไปปิดหน้าบ้านปิดหน้าบ้าน
เหรอ
ทำไมลูก
แตงโมยืนเป็นกลุ่มไอ้เคลียร์กลุ่มหน่อยเคลียร์ตัวจับกลางกลุ่มหน่อยเอ็มดีเห็นว่าตัวหนึ่งชุล่าเราต่อยทีครับ
สี่ห้าคนเอง ต่อยแล้วต่อยแล้วล่วงไปแล้ว
เมื่อกี้ลงมาหน่อยไอเนี่ยล่างสุดอ่ะข้างในล่างสุดเห็นนะ เออต่อนั่นแหละกี่เลยเออ
วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่ยี่สิบกว่านี้
ทำหน้าที่เดิมกูดีกว่าไอ้เหี้ยรอซ้อน
ทำไมเป็นนะ เป็นเยอะเปล่า
เฮ้ยโดนสีด้วยวะ
โดนโดน
ใส่มากลางเดือนมั้ง
อยู่หลังๆไม่โดน กู
ฮะเดือนที่แล้วมาต้น
เฮ้ยเคลียร์ตัวจับหน่อยตู ตูจับสวยก่อนตู ที่ออกจากห้องไม่ได้คุยเอ้ยอะไรเนี่ย
มาใหม่ยังติดฟิตค้างเลย
หูบัตรลัด
แต่โดเราวางบัตรลัดได้วางเลยนะวางต่อๆเลยนะถ้าบัตรลัดหมดอ่ะ มึงเห็นชื่อคนโขงเป็นอะไรอะไรเปล่าวะ
เป็นมามากละ กูว่าหลังวอยแม่งนี่ ขอปิดปรับปรุง
เอ็มดีคงนะ
ดีบอกบอกเรียกว่าสองกิวก็พอมั้ง
คิวเราไม่นับ
แต่งงไม่นับ เยอะอยู่
เยอะแล้วนะเว้ย
เฮ้ยเยอะอยู่นะนี่ยี่หกนะตี้
แต่มึงสังเกตดีๆมันมันมีแต่ตัวเดียวอะ
มีพ่นอยู่ตัวเดียวอ่ะมีมึงอ่ะตี้ พ่นหนึ่งโวหนึ่งกี่หนึ่งนั่นจุฬาตัวเก็บเดียวหมดเลย โยแล้วตี้เห็นว่าเลยโยตรงหน้าธงอ่ะ ตายตาย
กี่ขึ้นมา
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนสุดตรงไหนสุดค้างกูค้าง
แป๊บนึงไอ้เหี้ยกูค้างอ่ะ ค้างวะ
ยิงหมดแล้วที่
หมดหมด
ไม่มีใครเห็นผลงานกูเลย
ปิดหน้าบ้านปิดหน้าบ้านเอทีเอทีเอทีมาเอทีมาปิดหน้าบ้านหน่อยเร็ว เว้ยโดนซิดชิบหายละ
ข้างในบ้านมีวายเค
แป๊บนึงนะพี่ค้าง
นะ
เดี๋ยววันนี้
ถบ
เฮ้ยไม่โดนอีก
บากีลงมาถบบากีลงมาหนึ่งใครเล่นบากีถบลงมาให้กูหน่อย
ที่สี่
ไอไอคิวไอคิวคิวเถอะวันหน่อยคิว
ไม่เป็นไร
ช่วยตัวเองไปก่อนแล้วกูติดดีเลยอยู่
โออาเข้ามาโออาเข้ามา
ปวดหรอกบนรถอะ หลับอยู่ไม่ปวดหรอก
ของกูพ่นตามมาเลย
กอล์ฟกอล์ฟมันบอกให้กูแจ้งปัญหาตัวละครเป็นเคสไปเลยอ่ะ
เจ๊เจ๊
ทำไมอ่ะบอกให้มันดึงตัวให้ดิคิว
เฮ้ยเก็บ
เนี่ยตัวกูยังออนอยู่เลย
เอ้ยมาฆ่าคุณระเบิดให้หน่อยดิหน้าจอบั๊กปะวะ
ตุล่าไปต่อยหน่อยตุล่า
อ๋อหน้าหน้าจอกูบั๊กขอโทษ
เนี่ยมันบอกให้กูแจ้งเคสตัวละครนี้คือแจ้งหน้าเว็บเหมือนวันนั้นปะ
อะไรนะไม่ไม่ไม่แจ้งแจ้งนี่เฮ้ยสายสายเยอะสายเยอะ ดีที่แล้ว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 
คนซิดมึงมายืนข้างๆกูทำไมบักโอม
ไอ้โดนซิดอ่ะดิดแล้วดิดแล้ว
โอเค วามา วามา
จับแล้วจับแล้วล่างซ้ายอ่ะ
เฮียโดน
อย่าอ้างนู่นอ้างนี่
แพ้อย่าเอานู่นนี่ไม่เอาไม่หรอ
เหี้ยขี้ข้ามันบังอาจด่าเทพอย่างนี้ได้ไงวะ
เออจับเลยจับเลยตาแดงจับพันกดจับเลยครับไปไปจับพันตาแดงแล้วลุย
ไอ้มัวมากอ่ะ
เอาแล้ว ซี เอฟ มาไหมวะ
บอกแล้วโคตรมัวไม่รู้กี่กิวแล้วเนี่ย ซีเอฟนี่เป็นเหี้ยอะไรกับเราเนี่ย
User in your channel timed out.
นี่สามพันชนกันสามพันเลยเนี่ย
เอาไปดี
ผมแตงโมออกขวาตาแดงซีเอฟออกซ้ายเลยข้างล่างล่างเยอะมาก
บัคแมนดาโกล่าแล้ว
เฮ้ยไม่รู้สินะอยู่อ่ะ
ลุยลุย
พอดงไปสินะหายมาแล้ว
ติดแมนดาวอ่ะแก้หน่อยดิ
พ่นดงมันตะเกียงเลย <laughs> อย่างรอ
กูอยากจะบอกมันว่ารู้จักกิวในตำนานหน่อย
เฮ้ย โอ้เอ็มดีเขาเขาเข้าไปฆ่ายันในรูเลยอ่ะไอ้เหี้ย
แม่มึงดูดูรูมันสามสี่ตัวกลางนะเว้ยเอ็มจีอ่ะ ให้มันเหอะมันโหดให้มันโชว์ไปก่อน เดี๋ยวคืนนี้แหละไข่ใบเนี้ยของกูแน่นอน
มึงเอาตัวมึงกลับมาให้วอยได้ก่อนเถอะไอ้สัตว์ ไอ้แตงโมปิดล่างแตงโมปิดขวาล่างปิดปิดตรงล่าง
เฮ้ย
ไม่รู้สินะค้างอยู่เนี่ย
ปิดล่างปิดล่าง แล้วแล้วล่างแล้วแล้ว
บากี้
ไอ้เหี้ยล็อกเข้ามาได้ตัวแม่งก็ค้างอยู่หน้าบ้านย่อน
เหมือนเขาจะแลนหน้าบ้านทำแป๊ะอะไรวะ
เยสเยสด่าโอเอฟอีกแล้วอะ
เฮ้ยไม่รู้สินะจับกันกู
จับโดนจับมันเฮลอยู่
ต่อยแล้วต่อยแล้ว
ตายแล้ว
เฮ้ยดินผิด
รถหน่อยรถหน่อย
ต้องดูพีด้วย มีพีหรือเปล่า
รถ
ไอ้เหี้ยตอนนี้ใครด่าใครด่ากันแม่งไม่รู้เรื่องเลยจริงๆเลย
นี่นี่
ถ้าแม่งเอาชื่อชื่อภาษาไทยด่าในบ้านนะจบเลย
อ้าวถูกตัดอีกแล้ว
นี่แหละรักที่โตเต็มใจ
ไหลเข้าแล้วน่ะ
นี่ไม่ใช่ความรัก
เอาขวาไปเลยเอาขวาไปเลยเอาขวาที่เข็นไปเลย
วันนี้กูขอสาปแช่งให้ทุกคนหลุดเหมือนกูทุกคนนะครับ
ฮัลโหลครับผม
ไปไปไป
อ่าใครเอ่ยใครเอ่ย
ขนาดตัวละครยังรู้เลยคิวว่าไม่สมควรเข้าในเซิร์ฟอีก
เฮ้ยมึงว่าพี่น้ำแข็งเหรอไอ้สัส
User in your channel timed out.
ทำอะไร เออเดี๋ยวคุยหลังวอลได้ไหมตอนนี้ติดวอลอยู่ครับ อ่าอ่าเดี๋ยวหลังวอลโทรไปครับ โอเคโอเคครับ ฮัลโหลฮัลโหลไปไปไปดันมาดันมาดันมาดันเข้าไป
กดกี่ให้หน่อย
แล้วแล้วแล้ววิ่งไปเลยแล้วแล้ววิ่งแล้ว
กี่หน่อยกดกี่ให้หน่อย
ยิงตายหมดแล้วบอลน่ะ
โอ้โหละลาย
ครับไปครับไปครับไปไป
หลุดแล้วเนี่ยเข้าไม่ได้แล้วหลุดแล้ว
ค่อยๆกด
ตามกูมาทางนี้เร็ว โอ้ยแม่ว่าบัตรละลอยอ่ะ
โอ้ ไอ้เดี๋ยวกูกูแลนให้ตีอ่ะ
มันมันแหลกอย่างวะ
ทางไหนต่อวะลืมก๊อฟ
แหลกมาก
นั่นแหละเข้าทางนั้นอ่ะ
โล่ฮีโร่ โมตีเนี่ย
ขึ้นมาขึ้นมาเร็วขึ้นมากี่กูหน่อย พังแล้วพวกมันอ่ะ
ดันเอาไว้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 
ไอ้ลูกกูโดนอะไรกูพ่นไม่ออกวะ
ปิดบ้านเลย
ดันเอาไว้
บริษัทเขาทำดีเมชั่นตกใจ
ไอ้ดูดันเอาไว้ดูดันเอาไว้ไปช่วยหน้าบ้านเรา
โอ้ยกูโดนแล้วกูโดนแล้ว
คิวกัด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 ไอ้นี่ก่อนกัดแรงที่มันแบ่งหน้าบ้านหน่อยคิว
ไอ้ขึ้นไปเลยมันอยู่ลึกมากอะข้างในอะเดินตรงขึ้นไปสุดๆอะ
ตาย
มันไล่ฆ่ามัน
กลับไปแล้วนี่
โดน
ระวังระเบิ
โดนซิดว่ะ
ด
หมดนะบ้านหมด
โดนซิดว่ะ
จับโดนจับไอ้หยาบันแตกจับ
โดนเหมือนกันว่ะ
หยานี่เป็นพันเป็นคิวเก่าไอ้หยาไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่รู้จัก
ปิดในบ้านดิ
ไอ้หยาต้องเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว แคนคอฟฟี่มอลูกุ๊กกุ๊ก ตีดันแตงโมดันตามหรือเปล่า
ไม่ต้องไม่ต้องอยู่หน้าบ้านช่วยหน้าบ้านปิดหน้าบ้านมาปิดหน้าบ้าน
ปาแป้งเดินเข้าไปทำไมปาแป้งออกไป เดินออกไป
เฮ้ยถ้าเราถ้าเราไปช่วยเอ็มดีแล้วให้แมทปิดหน้าบ้านกิวเดียวว่าจะไหวปะ
เย็ดแม่แมทเอาอะไรไปไหว
จะได้จะได้ยามทีเดียวแตกไปเลยมามามาแตงโมเข้าไปแตงโมเข้าไปเร็วเร็วเร็ว
ใครใครมาเซฟรับที่ครับ
ไปอะพี่
อยากเล่นตัวอะไรอ่ะ
โต้ครับ
อยากเล่นไงอยากเล่นไง
ไปเค้นของที่เหลือทั้งหมดมาแล้วเนี่ย
อยากเล่นผมรู้อยากเล่น
ออกขวาออกขวาออกขวาแล้วโมชั้นสองออกขวาออกขวามาลงขวา เฮ้ยเอ็มดีก็อยู่ขวาว่ะ
โอ้ยแมทแมทเกือบแมทก็ยืนได้นี่ ไม่ต้องไปกัดแรงให้เขาเขามีไลท์หลอดเต็มกิวไอสัตว์
ไอ้สักกูเข้าได้แล้ว
กัดแรงหน่อยคิวกัดแรงเข้าฝั่งมาหน่อยคิวไว้ตรงสีนั้นอ่ะ
ไอ้ปลาแป้งเนี่ยมึงอยากกัดแรงมันมึงไม่กัดอ่ะจังหวะแบบนี้มันมึงไม่กัด
เติมดิหมดแล้วเนี่ยโอ้โหหายหายจับอยู่
เยี่ยมแล้วเห็นไหม
ไปเอาไปเอาไปเร็วเอาไปรีบเข้าห้องรีบเข้าห้องเข้าห้องสามว่าอะไรปิดท้อง
จับอยู่จับอยู่จับอยู่ มามาเติมมาหมดแล้ว
แล้วกันแต่ทิศทงจากเด็กๆ
สละบันสี่ลูกเนี่ย
แล้วกูติดอะไรอยู่คนเดียวเลย
เยอะโดนที่ว่ะมีปัดหน่อยปัดครับหน่อยปัดหน่อยโม เจ๊ขอบคุณครับ
ไปไปปิดธง
เออกดกดเติมเลยมาก
รับ รับ ครับ X T X ไปแล้ว
คิวเต็มคิวเต็ม
อ๋อเต็มเหรอครับ
มามา
กำมือกำมือฮะ
นี่
โอ้แรกก่อนแรกเออเตะเอาเอา
เดินขึ้นมาเมื่อกี้ คนอยู่เดินขึ้นมาเมื่อกี้ แล้วโอ้โหเย็ดแม่เจอกลางขาพ่นทีเดียวสลายไปเลยอ่ะ เชี่ย
จับอยู่
ไอ้เหี้ยให้กูเข้าได้ดีใจแป๊บเดียวเองค้างไปอีก
เออเข้าอีกรอบเก็บเข้าอีกรอบมึงได้ไล่ตู่
เฮ้ย
หมดหมดไปดิ
ค้างอยู่โรงแรมเลย
ดิเร็วใครก็ได้
เออตีได้ตีไปตีได้ตีไปตีได้ตีไป
มันเติมเรื่อยๆ
แต่ยังยืนหน้าบ้านอยู่
แตกยังไงก็แตก
บากีกูไปตีหิน
ระวังซิดนะระวังซิดระวังพวกซิด
ใครเปิดดอก
โหแม่ง โคนนี่
เข้ามาหน่อยจะเข้ามาหน่อย
ได้แล้วหมดแล้ว
แลนต่อแล้วที่
แต่วันนี้เราตามคิวโซนเลยยันแม่กวาดนิ้วเรียกไอ้สัตว์เราไม่ได้
ไปเลยเข้าไปเลย
ตามโซนอ่ะคิวเดียว
แค่รอบแรกที่กูมามันก็เละเทะแล้วจะทำมันอีกอะ
ควรกวาดนิ้วเรียกกูไอ้สัตว์
เลยเรียกกาขาวอยู่ร่วงเลยเนี่ย
เห็นแม่กูเล่นออนดูกูไม่รู้แม่งเลยนะกูยืนเดินไปเดินมาแม่งกวักนิ้วเรียกกูเฉย
กลวยโซนวีกันหมดแล้วสัตว์
มันหลุด เดินกูหน่อย
ติดยังวะ
เรียบร้อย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 
ไปเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ติดเข้าเลย เทดิเทดิมันติดแล้ว
จับแล้วโซนหนึ่ง
จับแล้วโซนสอง
แล้วโซนสองแล้ว
บากีหน้าบ้านให้หน่อย
กูแลนทั้งหมดแล้วกูแลนทั้งหมดแล้วกูแลนทั้งหมดแล้ว
ระเบิดหมดแล้ว
สวย
เยี่ยม จริงๆกูนี่น่าจะเปลี่ยนไปเล่นอาชีพสายติ๊ก กู
หมดแล้วหมดแล้วต่อเลย
หมดแล้วหมดแล้วเฮ้ยเติมดิ
หมดหมด
กี้หน่อยโยถล่ม
การเลยตั้งโซนตั้งโซนเดี๋ยวโซนกับ
หมดแล้ว
มันอยู่บนอ่ะ
แลนไปไหนวะ
กดกี่กดกี่เต๋ากดกดกี่กดกี่ หลังก็หลังเถอะมาหน่อย
โอ้โหปั๊มหมด
เจอแคนนอนตายห่า ทำเป็นโหดอะ
โดนลูกกี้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 
โอ้ยยังแม่ไปเปิดบากีเขาพ่อนี่จะตายดิ
โอ้ยยังแม่เจ็บเจ็บโอ้ดอกนี้เจ็บเจ็บโอ้กับใจหมดเลยตัด
เอาเยี่ยมเป๋าหิดมากเลยอ่ะ โอ้โหแม่งเป๋า
กูมาพอกูมาไม่มีบักกี้แล้ว มึงโบจะบ่นเขาเป็นแมนดาเลยปลาทำเหี้ย
กูปลาล้มมึงเห็นไหม
ผมคุยกดกี่หน่อยกดกี่หน่อย
เต๋ากี้
เต๋ากิ่งหลบๆหน่อยเยี่ยมโอ้โหเมื่อกี้เต๋าโอ้โหกิ่งกิ่งดีมากอ่ะ
แลน ยืนบนแลนกันโอ้
ไอ้ไปรีบดันรีบเข้ารีบเข้ารีบเข้าเอทีมารีบเข้ารีบเข้า
ดีมาดีมาเร็วเร็วเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง
กูหนีกันแล้ว
ไอ้กูวิ่งมาทันเกือบโดนปลด
เข้าในเลยไอ้ที่มาวิ่ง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 
วันน่าจะการสามนะ
กี่รอกูด้วย
โค้งระวัง
กี่กี่กี่ จุฬาโดดดูนี่มันกันไหนวะ
สามสาม
เยอะอะ
เยอะเยอะ
หน้าวัด
โอ้โหหายหมดแล้วเที่ยว
ลงว่ะลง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 หน้าหนังขึ้นสามว่ะเร็ว
รวม
สองคิวสองคิว
เอากดกี่เอากี่เข้าไปแล้วเหรอพอโดนแมนดาแล้วเข้าแล้วนะ
ไปเข้าไปเข้าตังใส่ เยอะ
ไอ้เหี้ยต้องเข้าแล้วอ่ะ
โอ้ยแม่แซนด์วิชนี่หว่า
โหข้างใน
จับแล้วเร็วดิ
โอ้ยเอ้ยกูติดไอ้นี่กูติดฟอสโนวาโนวาไอ้สัตว์
ข้างในคิว
เฮ้ยรอกูด้วยกี่กี่เล่นกับกูอ่ะ
จับอยู่เฮ้ยไปไหนกันหมดวะ
กี่ตายแล้วกูโทษไม่ได้เลย
เสื้อไฟกันฟอสไหน
กี่ไม่กี่ไม่กี่
เจอกี่ที่ที่ที่ดงอ่ะ
เฮ้ยชาโดป่วนหน้าวับหน่อยดิ เออบริรัตไป สวยสวย หน้าวับของเราอย่าไปอยู่ดิ ให้เราชาโดป่วนไป
วอลล็อกวอลล็อกตอมกัดไปเรื่อยๆวอลล็อกตอมกัดปวดไปเรื่อยก่อน
ป่วนไว้ก็ยื้อได้อยู่
สามนาทีไหวอยู่มั้ง
ไหวอยู่ไหวอยู่ถ้ามันไม่เทมาเต็มอ่ะ
เอวิติงมาไม่ไม่ไม่เล่นอีก
ป่วนไปป่วนไป
ตู damage แม่ง
โอ้ยแม่โดนพ่นเจ็บมาก
มันก็โดนดูด เอส พี อยู่โอ้เยอะว่ะ ป่วน
จับแล้วจับแล้ว
เฮ้ยกูบอกให้ใหญ่ทรงโดนจับถ้าไม่โดนจับไงก็ไม่หลุด
กูฆ่าโดนจับไปแล้วเร็ว
ยื้อได้อยู่
โดนจับอีกแล้ว
โอ้ยแม่จับเยอะละ
ไอ้เต๋าเต๋าเต๋า เข้